ทุกคนนะคะอันนี้เราเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทางบริษัทของเราชื่อว่า WIO นะคะตัวนี้จะเป็นเหมือนกลูต้านะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ ลดเลือนริ้วรอยต่างๆรวมถึง ช่วยในเรื่องของอาการผิวแห้งต่างๆให้กลับมาชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะตัวนี้ตัว WIO นะคะ VIO นะคะ WIO นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าภายในจะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ เราก็แค่ฉีกนะคะฉีกออกมา นี่ จากนั้น นะคะให้เรานะคะตัวนี้ เห็นเขาบอกนะในข้างกล่องเขาแจ้งว่าให้ใส่ใต้ลิ้นนะคะแล้วก็หยอดลงไป ไม่เปรี้ยวนะหวานเลย นี่สีของเขานี่สีของเขา เหมือนสีน้ำผึ้งเลยแต่ไม่ใช่น้ำผึ้งนะ <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราลองมากินกันต่อนะ อันนี้แช่เย็นมานะคะ ทานง่ายด้วยพกพาสะดวกนะคะแล้วก็เขาบอกว่าพิสูจน์ได้ในเรื่องของผิวเนี่ยภายใน7วันสำหรับใครที่สนใจอะค่ะก็สามารถที่จะทักเข้ามานะคะหรือว่าสอบถามได้เลยในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะคะเรื่องผิวให้เราดูแลไวโอค่ะ